ผมจะคุยกับเทรนเนอร์หน่อยนะครับว่ามาถึงสัปดาห์ที่สองแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างกับลูกศิษย์นะครับ ขอตัวแทนครู Voice จาก Gen X นะครับ Academy ครูปุ้มครับ
ค่ะ ครูอยากจะบอกว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะมาจนถึงสัปดาห์นี้เนี่ย โชว์ทั้งสองเสาเนี่ยพวกครูเนี่ยจิกเล็บทั้งเล็บมือเล็บเท้ากันเลือดซิบๆเลย <laughs> นะคะลุ้นพวกเราทุกเพลงเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าวันนี้เนี่ย มีหลายๆคนที่ทำได้ดีมากๆเกินความคาดหมายของครูอีกนะคะแต่ว่าอีกหลายๆคน ก็ยังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะแต่ครูก็อยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังจะไปจากบ้านของเราในวันนี้นะคะว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่วาระสุดท้ายของเราอะนะคะเป็นก้าวที่เราจะต้องเดินต่อไป ไม่ว่าจะยังไงก็ตามขอให้ฝึกฝนต่อไปนะคะครูทุกๆคนเอาใจช่วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนั่นเป็นเสียงจากตัวแทน ตัวแทนครู Voice จาก Gen X Academy นะครับ ครูปุ้มต่อไป เป็น ครูจาก Dancing นะครับ จากลาดองครับเชิญครูเป็ดครับ
ค่ะ ก็จะบอกว่าในส่วนของเต้นรำนี่ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย ทุกคนทำให้คนดูมีความสุข แล้วก็คนทางบ้านก็มีความสุขด้วย ทุกคนเก่งมากค่ะ ขอเอาใจช่วยค่ะ
ต่อไปจะเป็นครูจาก acting นะครับ จากสถาบันดนตรีมีฟ้าครับ ครูเป๋อครับ
ค่ะ ก็วันนี้เกินครึ่งของโชว์ทั้งหมดเนี่ยดีมากๆ แล้วก็สนุกมากๆนะคะ สำหรับคนที่ทำโชว์ได้ไม่ดีนักเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าการทำโชว์ให้ได้ดีเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบที่จะมาเอื้ออำนวย ซึ่งคนทางบ้านก็พอจะดูออก พอจะดูรู้นะคะ ก็ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ถ้าวันนี้ใครที่จะต้องออกไปเนี่ย ก็อยากจะให้ยังขยันอยู่ ยังมุ่งมั่นอยู่ และยังคงตั้งใจเพื่อจะตามหาฝันที่คุณคาดหวังเอาไว้ให้ได้นะคะ เพียงแค่ไปอยู่ที่บ้านเราไม่ใช่บ้านแมกโนเลีย เราก็สามารถที่จะเรียนต่อได้ที่นั่นนะคะ โอเคไหม นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นั่นเป็นกำลังใจสำหรับเด็กๆทุกคนนะครับ ต่อไปขอเชิญครูพิเศษของเด็กๆครับ ครูรักครับ
ก็ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะครับที่ เอาสิ่งที่สอนไปใช้แล้วมันก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วเราเป็นอนุบาลนะครับ สัปดาห์นี้ยินดีด้วยเราขึ้นป หนึ่งกันแล้ว ผลไม้ชุดนี้ยังไม่สุกนะครับ บางอันก็ฝาดบางลูกก็เปรี้ยวนะครับ แต่ต่อไปถ้าสุกงอมแล้วรับรองอร่อยแน่นอนนะฮะ สุดท้ายนี้ ที่เหลือเวลาต่อไปนี้คือเรื่องของเกม ซึ่งเราเข้ามาเล่นเราก็ต้องตามกติกานะครับ บางครั้งผลโหวตก็ ทำร้ายหัวใจเทรนเนอร์เหมือนกันนะครับ แต่เราก็ยังคงต้องทำตามหน้าที่เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราเล็งเอาไว้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆคนครับ แล้วเจอกัน
ขอบคุณครับ และสุดท้ายครับ เชิญครูใหญ่ของบ้าน Academy Fantasia ครับ ครูฝันครับ
พูดยากคือ ถ้าถ้าสารภาพกันตรงๆ ครู เริ่มภูมิใจขึ้นมานิดนึงละ ที่ได้เป็นครูใหญ่โรงเรียนนี้ จากที่สยองแล้วก็กลัวมาตลอดว่ามาทำอะไรกับเด็กกลุ่มนี้ อาทิตย์นี้ครูดีใจมาก มันมันมีปาฏิหาริย์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดที่จะเกิดปาฏิหาริย์คือคนมันจะต้องกล้าเสี่ยงตรงนี้ ไม่ว่าจะลองกล้าที่จะประสานดัง ๆ ออกมา หรือกล้าที่จะลองเสี่ยงคีย์ที่ตัวเองไม่เคยทำได้ หรือกลัวมาตลอด เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังได้อยู่ในบ้านดีใจด้วย แต่อย่าเหลิง ยังมีทางอีกไกล ส่วน ส่วนคนที่จะต้อง ออกจากบ้านวันนี้ จำไว้นะคะ นี่คือ Popular Vote มันเป็นมายา ถ้าเราได้ทำแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ความเป็นคนของเราไม่ได้ลดลง และไม่ต้องเสียใจ ถ้าประกาศบอกชื่อเรา ก้าวออกมาอย่างเต็มภาคภูมิ แล้ว เรายังเป็นศิษย์เป็นครูกันตลอดไป แล้วเจอกัน
ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนครับ และ วินาทีนี้ ถือเป็นวินาทีสุดท้ายของการโหวต Popular Vote ในสัปดาห์นี้ ผมขออนุญาต ปิดโหวตครับ และขอเชิญนักล่าฝัน สิบสอง ฝัน สิบสาม คนกลางเวทีครับ ใน สิบสอง นักล่าฝันนี้ จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ครอบครองตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน ได้เป็นเจ้าของคอนโดหรูจากโครงการแมกโนเลียสมูลค่า สี่ล้านห้าแสนบาท ก็คงต้องตามลุ้นกันจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ ขณะนี้ทีมงานกำลังรวบรวมคะแนน Popular Vote และเราจะได้ทราบพร้อมๆกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง True Corporation เครื่องดื่มเป๊ปซี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำจัมโบ้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมแพนทีน ผ้าอนามัยลอรีเอะบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง รถยนต์ Ford และขอขอบคุณผู้สนับสนุนสถานที่ถ่ายทำนะครับโครงการบ้านแมกโนเลียสและขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยาแบรนด์ซุปไก่สกัดเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตโดย Act Clothes รองเท้าโดย Crazy Step แต่งหน้าโดย Bobbi Brown ทำผมโดย Toni and Guy เฟอร์นิเจอร์ในบ้านจาก Habitat ขอบคุณ chandelier ทั้งหมดและเฟอร์นิเจอร์บนคอนเสิร์ตจาก Veritas และขอบคุณกระเป๋าเดินทาง Tumi ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ การตัดสินนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นคะแนนจาก Popular Vote ไม่ใช่คะแนนจากคณะกรรมการหรือ Commentator ที่ให้มาเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะต้องถูกขานชื่อเพื่อออกจากบ้าน Academy ไปในวันนี้ ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงแย่ที่สุด ไม่ใช่คนที่แสดงแย่ที่สุดแต่เป็นคนที่ได้คะแนน Popular Vote น้อยที่สุด ขอให้เข้าใจอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะต้องออกจากบ้านนี้ไปไม่ต้องเสียใจไม่ต้องท้อใจนะครับว่าตัวเองแย่ที่สุดคุณไม่ได้เป็นคนที่แย่ที่สุดนะครับ บัดนี้ คะแนน Popular Vote จาก เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ผมเหมือนเคยนะครับ ผมจะประกาศชื่อผู้ที่มีผล Popular Vote น้อยที่สุดสามอันดับ ขอให้ก้าวออกมาข้างหน้านะครับ จะมีคะแนนที่เท่ากันสองคน ที่น้อยเท่ากันสองคนนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีสี่คนที่จะต้องก้าวออกมาข้างหน้านะครับ คนแรก วี แปด คนที่สอง วี สิบ คนที่สาม วี ห้าครับ และคนที่สี่ วี เจ็ด ผู้ที่ ได้รับผล Popular Vote น้อยที่สุดในสัปดาห์นี้ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยกับ วี สิบ ครับ ครับทุกๆครั้ง ก็จะมีภาพที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ กติกาก็คือกติกาครับ ครับผมก็ยังเชื่อนะครับว่า ถ้าลูกตาลยังใช้ความพยายามต่อไปนะครับด้วยความสามารถที่เธอมีอยู่นะครับ แล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆเธอจะต้องประสบความสำเร็จแล้วก็ตามหาฝันของเธอเจอ ในวันหนึ่งข้างหน้าครับ ขอให้เธอโชคดีครับขอเสียงปรบมือให้ วี สิบ ครับน้องลูกตาลครับ เรายังเหลืออีกสิบเอ็ดฝันสิบสองคนนะครับที่จะต้องตามล่าฝันของพวกเขาต่อไปเพื่อที่จะได้ก้าวขึ้นไปสู่บันไดขั้นสูงสุดของ Academy Fantasia และท่านผู้ชมครับ นี่คือเพลงสุดท้ายจากนักล่าฝัน อีกสิบสองคนที่เหลืออยู่ของ Academy Fantasia
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
แต่ ทำไม่ได้
เหนื่อยสักเท่าไหร่ทุกเทกาย
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในสายไฟ ใจเกินใจ ของคนอย่างฉัน
ใจฝัน
ต้องจะกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน แค่นั้นที่ฝันจะเชื่อ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่น บนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ